สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เชฟหลีนะครับ มาครับมาอีกแล้วกับเมนูกบนะครับมื้อนี้ มีกบตัวใหญ่2ตัวครับ มื้อนี้มีเมนูครับป่นกบพี่น้องป่นกบ สู่กินเนาะมื้อนี้เนาะ อันดับแรกเนาะครับเราก็ทำการล้างกบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ ต้มน้ำปลาแดกจนเดือดแล้วครับ ทำการเอากบลงนะครับ กบที่เราล้างนะครับ ทำการต้ม น้ำปลาแดกจักหน่อยนะครับพี่น้อง หลังจากนี้เราก็ท่าประมาณ20นาทีนะครับถึงครึ่งชั่วโมงเพื่อให้กบมันสุกนะครับพี่น้อง เราก็ท่าซะก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งมา เบิ่งกันใหม่ครับ ครับก็ขณะตอนที่เรากำลังท่ากบสุกเนาะครับพี่น้องเราก็มาทำการหั่นผักไว้เนาะ อันนี้เป็นหอมรวมครับ ผักก็บ่ได้ ซื้อหัวหอมกับกระเทียมมาจี้ใส่นำเนาะพี่น้องเนาะป่น ครับไปแบบฟ้าวๆครับ ว่ามื้อแลงเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง เข้ากะ เลยซื้อมาส่ำนี้ เครื่องผักก็สิบ่มีหยังหลายดอกครับผักใส่ป่นก็สิมีผักหอมครับ กับนี่พี่น้องพริกจี หากบสุกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลังจากเราต้มกบแล้วนะครับพี่น้องหน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่กบที่เราต้มนะครับ อันดับแรกนะครับเอาพริกใส่ก่อนพี่น้อง พริกเนาะ พริกที่เราจี้นะครับต้องตำก่อนครับ ตำให้มันแหลกก่อน หลังจากเราตำแล้วเนาะครับพี่น้อง เรามาทำการ กบลงเนาะ นะครับ ก็หลังจากเฮากบบีใส่หมดเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาทำการตำเนาะ ตำให้มันแหลกก่อน ตำไปสักพักก่อนพี่น้องให้มันแหลกนะครับ หลังจากกบแหลกแล้วเนาะ เฮาก็ทำการปรุงรสนะพี่น้อง มันสิมีแป้งนัวครับ น้ำปลาลงจักหน่อย อันนี้ต้นหอมนะครับ ที่เฮาซอยไว้ น้ำปลาแดกครับ ลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่ต้องลงหลาย อันนี้สิเหยาะพริกผงลงอีกเนาะพี่น้อง จักหน่อยเนาะ คำผู้มักเผ็ดเนาะครับ นี่ครับ บาดนี้เฮาก็ตามด้วยน้ำปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกที่เฮาต้มไว้ ลงนะครับ แล้วเราก็ตำให้มันเข้ากันครับพี่น้อง น้ำมันหน่อย หลังจากคนแล้วแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ สุดละ เราทำการตักใส่ถ้วยครับ เห็นไหมครับ นี่ก็แล้วแล้วนะครับ ป่นกบ ครับพี่น้อง หลังจากเฮ็ดแล้วนะครับ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ป่นกบสองตัวพี่น้อง ผักแกล้มก็สิมีนะครับ ผักแตง อันนี้ผักกาดหินเนาะพี่น้องเนาะ มีผักกาดหิน พริกหน่วยนำครับ อันนี้มะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักกางจอง ข้าวเหนียวครับ ว่าแต่นึ่งแล้วใหม่ๆ มื้อนั้น มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันครับ เนาะพี่น้องเนาะ ป่นกบนะครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง เนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ก่อนเฮ็ดงานครับ เนาะพี่น้องเนาะ ป่นกบ เชฟหลี่ก็ขอลากินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิได้ออกไปเฮ็ดงานเนาะครับ เข้ากะกลางคืนครับ ก็พ้อกันใหม่ครับพี่น้องคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ